น้องครับพบกับช่องบาส
อยู่บ้าน
ลำเพลิน Official ครับมื้อนี้โอ้
ทำอะไร
เซอร์ไพรส์ว่าพี่น้องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ปาดจะปากเด้อจะปากเพิ่นสิได้รู้จัก
อย่าปากเด้อพี่น้อง
จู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 จะปากจะปาก
ค่ะเด้อความหลังห้าม
เอาติ
น้ำจืนอุบลราชธานีค่ะ
ปาด สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
อย่าปากเด้ออย่าเว้าดังเด้อพี่น้อง
นี่ครับ โอ้อย่าปากอย่าปากเพิ่นสิได้ยิน
อันนี้ไอ้ฮักเกาหลีฝากมา 10,000 บาท
โอ้ครับครับ ปาดโธ่ มันซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ไอ
สวัสดีค่ะแอบด้วยค่ะอย่าปากเด้อค่ะเด้อ ช่องไหนคะนี่อย่าบอกเด้อ
<laughs>
ที่ร้านโจขอโทษนะคะ
ครับ
อย่าบอกว่าโจนะคะ
ไอพี่ยบรถขยับรถนะ
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อย่าบอกว่าโจเด้อค่ะอย่าบอกอุ้งอิงเด้อ
นี่พี่น้องครับโอ้บรรยากาศ
อ่า
คนหลายยังพี่น้องครับ โอ้รถหลายครับ
อย่าบอกว่าโจนะ
รถติดแล้วครับล่าสุดรถติดแล้วครับ
โมแม่ดอกค่ะ
เนี่ยครับโอ้ย รถติดแล้วพี่น้องครับรถติดบรรยากาศหน้าร้านครับตอนนี้ครับรถติดมาก เนี่ยมาเมืองนี่ครับพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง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 นี่ผู้ใดเนี่ย เอาพี่สูโอ้ พี่ปันปันแม่ลุงครับโอ้ยพี่อมแอมเอ้ยออมแอมเป็นหมู่กันนะครับกับ เป็นเขาเอิ้นว่าหยังก็เราเป็นเพื่อนกันกับออมแอมนะครับ นี่ครับ ได้ยินบ่พี่น้องครับแต่มันอาจจะเป็นเพลงลิขสิทธิ์แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมก็สิเว้าดังๆให้พี่น้องได้ยินจังซี่เด้อครับเด้อจังได๋ก็ จะพึ่งรำคาญผมเด้อครับเด้อนี่บรรยากาศหน้าร้านตอนนี้กำลังขายบัตรครับขายบัตรจองซื้อบัตรที่หน้าร้านก็ได้ครับผมตอนนี้ รถแน่นแฮงพี่น้องครับอันนี้ที่จอดรถอีกฝั่งหนึ่งอยู่อีกหม่องหนึ่งนะครับ หม่องจอดรถอีกอยู่อีกหม่องหนึ่งครับ นี่บรรยากาศโอ้ยรถไหลแฮงพี่น้อง แต่ว่าก็มีรถทีมงานอีกส่วนหนึ่งครับ อะไรก็จะมีรถลูกค้าอีกส่วนหนึ่งครับผม บรรยากาศก่อนที่เราจะแสดงครับมื้อนี้ครับแสดงเที่ยงคืน ครับโดยประมาณครับพี่น้องครับเที่ยงคืนโดยประมาณ เนี่ยโอ้มันเฮ็ดไปดีๆพี่น้อง ร้านนี้คือดีมากครับ ดูแลศิลปินอย่างดีเลยสุดยอด คือสุดยอดดีครับ เก่งสุดยอดเลยวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย มีเซอร์ไพรส์จาก ดีเจ เพิ่นมีตะไคร้พร้อมครับ เพิ่นมีตะไคร้กับข่าพร้อมมื้อนี้
แม่นวะ
แม่นมีตะไคร้กับข่าพร้อมมื้อนี้คือบ่หลุยมาหาเฮาแน่
เอา ปากเนี่ย
<laughs>
เอาไว้รถตู้ไว้รถตู้
เอาไปไว้ก้านเนื้อได้ว่าสัน
แม่นแม่นเอาไปไว้ก่อน
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วคะนี่
โมท่าน5 ทุ่ม
โอ้ยไปกับสัญญามันจะกลับมาใหม่
เออ แม่นแม่น
ได้พ่อหน้าที่เราบอกคะได้เจ้าหน้าที่แล้ว
ได้แล้วผมได้แล้ว
ไปทายยังอื่นเราเด้อ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อครับ สุดยอดเซอร์ไพรส์จากดีเจสาวน้ำยืนครับผม โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ โอ้ สุดยอดเลย เสียบ <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปดู มองจอดรถเพิ่นพี่น้อง เนี่ยไปได้เมืองเอาพี่น้อง เออรถจนได้ มันมีหมองจอดอยู่ดอกคือว่า ก็สิโอ้หลายแฮงรถหลายแฮงพี่น้องโอ้แต่สวรรค์เนาะเออ เอาไม่ยังเนี่ย เดี๋ยว จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาสลำเพลิน Official นะครับเด้อ จะได้ก็ฝากไว้จักช่องหนึงเนี่ยเนาะพี่น้องครับ อ้าวตอนนี้ FC กำลังหลั่งไหลมาครับ มื้อนี้ครับตอนนี้แหละพี่น้องเจ้าน้อยก็เรียนแล้ว ร้าน อิหยังก่อน คลองเพลงหนึ่งครับ คลองเพลงหนึ่งรังสิตพี่น้อง เออ ปทุมธานีครับ พรุ่งนี้ เข้าไปเรียนอยู่ที่ สวนนงนุชครับสวนนงนุชพัทยา แล้วก็อยู่ในเขตปริมณฑลครับแถวกรุงเทพพัทยากรุงเทพชลบุรี นะครับ
มันเลยเป็นอะไรเมือง
เอานี่พี่น้องเมื่อมึง
โอ้ยเป็นบุญเป็นบุญ
ชมบรรยากาศเดี๋ยว
เมาเรียนกับ
นี่ไปถิ่มใส่นี่ นี่หมองถิ่มบ่นอ นี่ครับ ลังไหลมาเรื่อยๆพี่น้องครับ
28,200
<laughs> ซ้ำนี่บ่มีพันจากเทียครับผม20,000ขึ้นเบิดครับ พวงมาลัยแค่นี้
แต่ละคืนนี่เนาะ
บางคนเมืองอาจจะน้อยๆนะครับ แต่ว่าบ่แม่นครับ เป็นหมื่นขึ้นครับ
นั่งคิดจนปวดแล้ว
แม่นครับ
ติดไหม
<laughs> เป็นหมื่นครับ มาไล่แสนนึงครับกูนี่พี่น้องโอ้ยจนบ่มีหมองสีใส่พุ่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเมืองข้างในครับเดี๋ยวพาไปเมืองข้างในเด้อโอ้รถ รถ บอสโจตัวนี้โอ้สุดยอดเลย มีหยังบ่นี่มีหยังบ่นี่ โอนวัวทางไหนนี่ โอนวัวข้างในก่อนไปโอนวัวข้างในเด้อพี่น้อง มันอยู่ของเพิ่นเอาเข้าไปโอนวัวข้างในครับ เออเดี๋ยวอาจจะสั้นจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกล้องก็ได้เพราะได้ซื้อใหม่ ยูทูบเบอร์หัดใหม่หัดเมื่อวานนี้เออ หัดไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้องครับ ออกหน้าออกหลังออกซ้ายออกขวา ไปตามภาษาครับ โอ้กำลังแล้วครับใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องใกล้แล้วแล้ว นี่ก็น้องอุ๋งอิ๋ง อิงกำลังแต่งตัว เอาคือแล้วก่อนหมู่ คือเก่งเถอะคือแต่งตัวแล้วก่อนหมู่
เก่งก็อย่างนี้ดิ
ป๊าดเถอะ
พร้อมแล้วนี่
โอเคเอาเดี๋ยวเอาลำก่อนหมู่ซั่น
โอ้ย คุณไปลำกองไว้กองไว้
<laughs> คือว่าดีเด้อ ไปแล้วไปแล้ว มาคุณแม่ ฮะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันเราพูดเรื่องอื่นดีกว่า
แม่เราน้ำคนพูดแม่
<laughs> หัวก่อนหัวก่อนหัวไม่อยากดอกหัวก่อน เดี๋ยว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 เสมอ บ่มันก็เว้าอยู่ ก็มีเว้าอยู่เล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้ยจักสิว่าหยังดอก สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ช่องยูไลครับ มาจากจีนครับผม วัดเซาหลินครับผมมาแต่วัดเซาหลิน ไปก่อนเด้อครับไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไปก่อน ผมสิย่างไปหาเพลงลิขสิทธิ์ให้เมืองพี่น้อง แต่ว่าผมก็สิลงคลิปแล้วล่ะโอเคครับพี่น้องครับพบกับช่อง พบกันใหม่ครับจะมาพอกันใหม่ครับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL
ไปเบิร์ดแล้วบ่ครับ
อะไรครับ
ไปเบิร์ดแล้วบ่
หมายถึง
ไอ
เพิ่นอยู่นั่นแหละครับบอสโจอยู่นั่นแหละครับ พบกับกันใหม่ครับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับมื้อนี้ครับ ฮะละพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ไปด้วยครับพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ